พอเราถักได้ สี่สิบสอง แล้วเราก็พลิกกลับมานะคะ ก็ถักด้านนี้ ด้านนี้ที่เป็นด้าน wrong side เราก็ถัก knit ทุกห่วงเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ถ้าเรากลัวหลุดเราก็ผูกไว้ได้นะคะ ห่วงเขาจะได้ไม่หลุด อันนี้เราก็อยู่ด้าน wrong side นะคะ ด้าน wrong side ทีนี้เราก็จะสังเกตง่ายๆนะคะว่า เนี่ยค่ะ มันจะมีเส้น เห็นไหมคะ มันจะมีเส้นแบบ เนี่ยค่ะ ซึ่งด้าน right side จะไม่มี ด้าน right side ก็จะเนียนแบบนี้นะคะ ก็จะไม่มีเส้น ก็จะเป็นแบบ อันนี้เราถักด้าน right side ไปหนึ่ง หนึ่งแถว แล้วก็ด้าน wrong side ไปหนึ่งแถว เราก็จะได้ลาย garter มาหนึ่งแถวแล้วนะคะ แล้วเราก็ถักขึ้นไปให้ได้ให้ครบ ยี่สิบหก แถวค่ะ เราก็ถักสีที่สองครบ อ่า ยี่สิบหก แถวแล้วนะคะ เราจะมา pick up เราจะมา pick up ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาค่ะ พอเราถักครบแล้วเราก็จะมา อ่า ร้อยห่วงเพื่อที่จะพักห่วงไว้นะคะ ก็อย่างที่เราเคยบอกนะคะ ว่าเราจะใช้เข็ม แล้วก็จะร้อยออกไว้ อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีสายเคเบิลหลายอันนะคะ สายเคเบิลก็คือสายนี้นะคะ สายแบบเปลี่ยนได้แบบนี้นะคะ เปลี่ยนหัวเข็มได้ แบบนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ใช้เชือกร่มร้อยพักห่วงไว้ค่ะ ร้อย เวลาร้อยต้องระวังอย่าให้ห่วงบิดนะคะ ก็ร้อยไปตาม ตามเข็มเลย ร้อยถอยหลังแบบนี้นะ ระวังห่วงหลุดด้วยนะคะ นี่นะคะ ร้อยไปเลย ร้อยเข้าไปในห่วงแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ เราจะได้เอาเข็มมาถักได้นะคะ ถักเข็มนี่เราก็จะถอดออกมาสำหรับท่านที่ อ่า มีเข็มอยู่สองสายนะคะ ก็ใช้วิธีนี้ได้ เนี่ยค่ะ พอเราร้อยเสร็จเราก็ ผูกไว้นะคะ กัน กันหลุดนะคะ เราต้องผูกไว้เนาะ ผูกไว้ให้แน่น นะคะ ผูกไว้เนาะ นี่เราพักห่วงไว้แล้วนะคะ ทีนี้ อันนี้เป็นสีที่หนึ่ง นี่สีที่สอง เราก็จะหมุนมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะ มา อ่า pick up นะคะ pick up ก็คือ เนี่ยค่ะ ที่มันเป็นปุ่มๆ อ่ะ ให้ดูตรงสี สี สีอ่อนจะได้เห็นชัดนี่นะคะ ปุ่มนี้นะ เราจะ pick up ขึ้นมา นี่นะคะ แต่ว่าเราจะต้องเริ่มจากตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ pick up ขึ้นมา เขาจะมีเป็น เป็นแนวให้อยู่นะคะ pick up ขึ้นมา สิบสามห่วงค่ะ เพราะว่า ตรงนี้เราถัก ยี่สิบหก ห่วงได้ สิบสาม garter แบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาเรา pick up เราก็จะ pick up ขึ้นมา สิบสาม ห่วง สอง สาม นี่นะคะ สิบสาม ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงสีแรกนี่ก็ สิบสาม เหมือนกันเนี่ยนะคะ เห็นไหมนี่นะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีแนวเขาอยู่ มันจะเป็นแนวอยู่นะคะ แล้วก็ pick up ขึ้นมาห่วงหนึ่งนะคะ ห่วงเดียว ได้เส้นเดียวอะค่ะ หมายถึงว่าได้เส้นเดียวแบบนี้นะ แล้วเราก็มานับทวนอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบ สิบสาม ห่วง อ่า ตรงนี้เราก็จะได้ ยี่สิบหก ยี่สิบหก ห่วง แล้วเราก็จะถักขึ้นไป ยี่สิบหก แถว ถ้าต้องการ ถักเป็นผ้าห่มนะคะ ถักขึ้นไปอีก ยี่สิบหก แถวค่ะ อาพอเราได้ห่วงมาแล้วนะคะ เรา pick up ห่วงได้แล้ว เราก็จะแทงลงไปค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีนะคะ อันนี้เราก็จะใช้สีเขียว เราก็ถัก knit ทุก ทุกหลักไปจนสุดนะคะ อันนี้ก็จะต้องระวังนิดนึงนะคะว่า อย่าให้ห่วงหลุด ก็จะยากนิดนึงนะคะ เราก็จะถักห่วงที่เรา pick up ขึ้นมา ก็ยังเป็น knit ทุกห่วงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ ทั้งด้าน right side และด้าน wrong side นะคะ อันนี้เราก็จะถักให้ดูนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ยาวมาก อย่าลืมบอกนะคะ ก็คือว่าแถวแรกที่เราเรา pick up ขึ้นมาได้เนี่ย เราจะต้องถัก knit ด้าน right side นะคะ นี่ก็คือด้าน wrong side ทีนี้ด้าน wrong side เราจะจำง่ายนะคะ พอเราถักถึงช่วงลายนี้ เพราะว่าด้าน wrong side เนี่ย มันจะมีเส้นนี้อยู่นะคะ ซึ่งด้าน right side เนี่ยจะไม่มีนะคะ